วันนี้มาทำบุญวันเกิด
อยู่ตะกร้าสีขาวมัดคนละมัด จะเขียนก็ได้เขียนก็ได้ของเรา
วันนี้มีแต่เจ็ด
แล้วเราไปดึงที่โอ้ไปดูที่นี่ เบอร์อะไร
เลขเจ็ด
เบอร์เจ็ด นี่
เออไม่ดึงก็ได้ถ่ายไปอ่านก็ได้
นี่นี่นี่ ไม่ดึงได้ถ่ายเอา วันนี้มาทำบุญไหว้ศาลเจ้าครับ วันเกิดแฟนวันที่หนึ่งสิงหา นะครับนี่องค์พระแม่ อองค์ เจ้าแม่กวนอิมอันนี้เจ้าแม่เจ้าแม่กวนอิม อันนี้องค์พระ นะครับพระพุทธเจ้า แล้วก็ซ้ายสุดจะเป็น พระสังกัจจาย นะครับที่นี่เป็นเขาเรียกเป็น ศาลเจ้านะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ศาลเจ้าในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่มีหลายที่นะครับมีหลายที่ นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ วันนี้ ถือว่ามาทำบุญวันเกิดนะครับ
เลขเจ็ดไม่ดีนะเลขเจ็ด
วันเกิดของแฟนนะครับวันที่หนึ่งสิงหาก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ สวยฮะสวย ผมจะชอบชอบประติมากรรมแบบนี้แหละของจีนเนี่ยนะฮะ ก็ชอบ ไทยเราก็ชอบ
ต้องถามเนี่ยใช้ด้วยค่ะ